วันนี้เราก็จะมาแนะนำการทำงานของ ROM และก็ RAM นะครับ โดยที่เราจะมาดูอุปกรณ์พื้นฐานของมันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวนี้ฮะ 74125 นะฮะ ซึ่งจะเป็น มีสัญลักษณ์อย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ input x เข้าไป มันก็จะออก x ถ้าเกิดว่าตัวขา control เนี่ยเท่ากับ 0 ซึ่งขา control เนี่ยถ้ามันเท่ากับ 1 นะฮะ เมื่อเราใส่ input x หรือว่าอะไรสักอย่างเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่เกิด output ออกมาเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของมันกันนะฮะ เสียบปลั๊กเลยครับ
เสียบแล้วครับขาดแค่ต่ออย่างเดียวครับ
ไฟติดแล้วฮะ
พอดีปลั๊กไม่ค่อยดีนะครับขอจับไปเลยครับ
เราเห็นไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ย ขา output เนี่ยไม่ใช่ดิขา input เนี่ยเป็น1อยู่เราเสียบที่ logic high แล้วอันนี้ก็ นี่ก็เข้าไปที่ logic low ใช่ไหมขา control คือ0นะฮะ ก็เสียบที่ logic low อยู่ เมื่อเราสังเกตที่ output มันจะพบว่า LED เนี่ยยังเปล่งแสงก็คือทำงาน ก็คือตรงกับตัว input นั่นแหละครับ โอเคเราจะลองเปลี่ยนไอตัวขา control ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือเราจะลองเปลี่ยนเป็น1เราพบว่า LED ตัวนี้เนี่ยมันดับไปเลยก็คือถูกตัดออกจากวงจรครับ